อันนี้แล้วก็จะผ่าปอนเป็นไม้ปอนไปขายนะครับ ขายเป็นตันนะครับ เลยเอาเลย ต้องหยอดน้ำมันด้วย สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ คลิปนี้ก็มาพากย์เสียงเอานะ เพราะเสียงเครื่องยนต์มันดังนะครับ นี่ก็ไล่ทอนต้นไม้แล้วต้องมีบัดดี้ด้วยนะ บัดดี้มีไว้ทำไม ไว้หยอดน้ำมัน <laughs> แหละ นะ ก็อย่างนี้ก็ เลื่อยจะไม่หมดคมเร็วนะก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้ามืออาชีพเขาจะทำกันอย่างนี้ เนี่ย ตัดขาดไวคมมากแต่ก็หยอดน้ำมันไปเรื่อยนะ ช่วยโซ่ให้ลื่นไหลดีนะ ต้องคนชำนาญงานนะครับ ก็เสียอย่างเดียวตอนที่ตัดทอนลงมานี่ผม ถ่ายแล้ว ข้อมูลเต็มนะถ้าไม่ติดผมก็ไม่ได้ดูนะ ก็เลย ก็เยอะเหมือนกันแหละ ดูแล้วหวาดเสียวดีแต่ก็ ไม่ ถ่ายไม่ได้นะผมก็คิดว่า โทรศัพท์ตัดไปพอเต็มแล้วเขาก็ตัดไปผมก็ไม่ได้ดูไง ก็ถ่ายไปเรื่อยอารมณ์ มาจบคลิปแล้วมาดูเอ้า ไม่ได้บันทึกอะ เพราะว่า แรกๆก็ถ่ายได้นะสัก1 นาทีอะ ต่อไปมันตัดเลย เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ นี่ ตัดแล้วทอนแบบนี้แล้วก็ไปขายนะฮะตันหนึ่งลูกจะ600นะ ตันละ600อันนี้เป็นไม้เขาเรียกต้นหูกระจงนะ ตามที่เขา เป็นไม้มงคลก็แบบว่าแผ่บารมี แผ่จริงครับแผ่ใหญ่โตมาก นะ แผ่จนไปล่วงขึ้นหลังคาเนี่ยใบอะร่วงทั้งปีทั้งใบทั้งดอกทั้งลูก แล้วเจ้ารากก็ เข้าไปใต้บ้านก็ชัยบูนแตกนะ เนี่ยแผ่บารมีจริงตัวนี้ <laughs> นะ <laughs> ใครคิดจะปลูกก็ อย่าปลูกนะฮะอย่าหาทำ <laughs> ตอนเล็กๆก็ดูดีอ่ะดูสวยดีนะ <laughs> โตแล้ว บ่อนทำลายเลย <laughs> ข้างบนก็ทำลายหลังคานะ ข้างล่างก็ทำลายตัวบ้านนะ อาจจะดันไปหมดแหละ กระถางต้นไม้อันไหนอยู่ใกล้นี่เขาจะลากฝอยลากเล็กจะไปอยู่ในกระถางแย่งต้นไม้กินหมดนะ แย่งปุ๋ยกินหมด แย่งน้ำแย่งปุ๋ยกินหมด ผมไปปลูกกุหลาบให้เขาเอ๊ะทำไมไม่งามนะ ก็จะเปลี่ยนดิน ผลสุดท้ายพอยกกระถางมาโอ้ยมัน รากหูกระจงเข้าไปอยู่เต็มไปหมด บอกโอ้มีหน้าละไม่งาม ให้ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็ ไม่งาม โดนรากหูกระจงนี่เองที่ดูดไปหมด นะ เนี่ยตัวทำลายโดยตรงเลยนะครับ ใครอย่าหาปลูกนะฮะ ขอเตือน <laughs> แล้วท่านจะได้ตัดแบบนี้ถ้าโตแล้วจ้างก็ตัดแบบนี้นะ จ้างตัดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะก็ 3,000 กว่าบาทนะต้นนี้ นี่ผมก็เอาลูกน้องมาตัดนะ ลูกน้องก็ต้องเสียตังค์แหละเก็บกับเจ้าของบ้านเนี่ย 3,500 นะต้นนี้เนี่ย ก็อันตรายเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่เสี่ยงหลังคาพังเสี่ยง หล่นใส่ พวกระบบน้ำเสีย นะหล่นใส่รั้ว ชา รั้วลวดหนาไอ้ลวดตาข่ายนะ ถ้าสวยหน่อยก็ล่วงใส่หัวคนเนี่ยนี่ จะเป็นงานใหญ่นะ นี่ โอ้ตัดนิ่มเลย มืออาชีพนะ ผมดูแล้วก็เจ้าอ้วนนี่ ขึ้นไปข้างบน เดินแบบสบายสบายจับเลื่อยมือเดียวนะ เป็นมืออาชีพเลย คือรู้หลัก การเดินการตัดนะ การสะบัดของเครื่องเขาจะรู้หมดแหละ ตัดยังไงว่าจะไม่อันตรายเนี่ย ต้องศึกษามานะครับ ต้องมีประสบการณ์มานะ ไม่ใช่ว่านึกจะตัดก็เอาเลื่อยขึ้นไปตัดได้เลย ไม่ได้นะฮะต้องมีประสบการณ์ด้วย รู้หลักรู้วิธี ตัดยังไงไม่โดนหลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอาละครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ